สวัสดีครับผม moo paisarn เทคนิคนะครับ
สวัสดีครับผมพี่ moo paisarn นะครับ
วันนี้เราสองคนครับก็จะนะครับจะมารีวิวสินค้านะครับที่เป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังครับแบรนด์ Bluewave ครับซึ่งมีชื่อเสียงครับอยู่ในประเทศไทยมายาวนานกันกว่านะครับ สี่สิบ ปีแล้วนะครับกับแบรนด์ Bluewave นะครับ
แบรนด์ Bluewave นะครับวันนี้นะครับเรามีชุดเซ็ตโปรโมชั่นนะที่เป็นชุดอัปเกรดนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ไม่อยากจะดัดแปลงตัวรถนะอยากจะได้เครื่องเสียงในรถยนต์ที่เสียงดีขึ้นนะครับเบสหนักแน่นขึ้นเสียงกลางชัดขึ้นนะครับตัวนี้เป็นชุดอัปเกรดที่สุดยอดมากนะครับกับแบรนด์ Bluewave นะครับวันนี้เรามีชุดอัปเกรดซึ่งประกอบด้วยตัว sub box นะครับสิบนิ้วหนึ่งตัวแล้วก็มีลำโพง หกจุดห้า นิ้วของแบรนด์ Bluewave อีกสองคู่สี่ดอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูราย
หกจุดห้า นิ้วนะครับของ Bluewave ตัวนี้เป็นรุ่น บี จี ครับขีดสองหกศูนย์สอง เอ็น นะครับเป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วแกนร่วมนะครับมี tweeter dome อยู่ตรงกลางครับตัวลำโพงเขาเป็นขอบยางครับเนื้อโพลีนะครับงานสวยมากครับตัวนี้นะครับแม่เหล็กขนาดนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ออนซ์ครับให้กำลังขับเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า วัตต์และกำลังขับสูงสุดครับถึง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับตัวนี้ครับเป็นลำโพงตัวพรีเมียมนะครับของ Bluewave เลยนะครับตัวนี้งานสวยครับงานสวยงานดีครับงานละเอียดมากๆครับกับตัวนี้นะครับ
นะครับแล้วก็นะครับตัวลำโพงเสียงกลางนี่มีทั้งหมดสี่ดอกหรือสองคู่นะครับแล้วก็มีตัว sub box นะครับขนาดสิบนิ้วนะครับเป็นของ Bluewave นะครับรุ่น บี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ เอ นะครับซึ่งตัวนี้มีข้อเด่นคือมีสาม voice coil อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ
เป็นนะครับ voice coil ขนาดไวละสองโอห์มจำนวนสามไวอยู่ในตัวเดียวกันครับปกติ sub ทั่วไปครับมีหนึ่งไวนะครับมาตรฐานทั่วๆไปครับมีสองไวนี่ก็เยอะแล้วครับถือเป็น double แล้วครับแต่ตัวนี้มีถึงสามไวในตัวเดียวกันนะครับเรียกว่านะครับ double จริงๆครับ ห้า เมตรอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์และให้กำลังขับ peak สุดครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบวัตต์ครับเรียกว่าชุดนี้นะครับทั้งชุดกลางแหลมครับแล้วก็ชุด sub box ตัวนี้ไปอยู่ในห้องโดยสารของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถสี่ประตูครับมันจะให้พลังเสียงครับที่หนักแน่นและเร้าใจครับกับแนวเพลงของ Bluewave แบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ
นะครับแล้วก็ในชุดนี้นะครับก็มีซับวูฟเฟอร์สิบนิ้วเป็น sub box หนึ่งตัวนะครับมีเสียงกลางสองคู่หรือสี่ดอกนะครับแล้วก็มีชุดอุปกรณ์นะ sub box เนี่ยเขามีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับ
ครบเลยนะครับ สำหรับ sub box นะครับเราจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะครับตั้งแต่นะครับชุดปลั๊กนะครับชุดปลั๊กไฟนะครับและก็สายกาวนะครับชุดสายรีโมทนะครับกรณีที่ต้องใช้นะครับชุดสายต่อสายกับวิทยุเดิมๆครับกรณีที่ต้องใช้นะครับแล้วก็ชุดสายไฟนะครับที่จะเดินจากแบตเตอรี่ครับมาถึงตัว sub box เลยนะครับแล้วก็นะครับชุดตัวปรับ boost เบสหรือว่าตัวปรับเบสของตัวเขาเองนะครับแล้วก็ครับสำหรับท่านที่เปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วเราก็จะมีนะครับในเรื่องของสายสัญญาณเตรียมพร้อมมาให้ครบเซตเลยครับกับชุดนี้นะครับ
สุดยอดเลยนะ
เรียกว่านะครับท่านสั่งซื้อไปแล้วสามารถไปติดตั้งได้ด้วยตัวเองครับหรือนะครับจะไปจ้างช่างติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ
นะครับ นะครับจากราคาปกตินะครับชุดนี้ในราคา หนึ่งหมื่น กับเก้าสิบ บาท
หนึ่งหมื่นกับเก้าสิบบาทครับแต่นะครับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อครับในช่วงนี้ครับเรามีเพียงสิบชุดเท่านั้นครับสิบชุดเท่านั้นครับกับราคาพิเศษสุดครับลดกว่า
โอ้โห สุดยอดนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เหลือเพียงสี่พันเก้ ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ขอย้ำนะครับ จาก หมื่น กับ เก้าสิบ บาทครับ เราลดไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับ
และมีเพียง สิบ ชุดเท่านั้นครับสิบชุดเท่านั้นนะครับ
มีเพียงสิบชุดเท่านั้น นะครับหากสนใจยังไงก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตามลิงก์ด้านล่างหรือว่าเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับก็วันนี้เราก็
แนะนำสินค้าดีๆนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามชมเราสองคนครับ
ขอแนะนำสินค้าดีๆนะครับ นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ